รู้สึกว่าตอนแรกมันอื่นๆเลยแหละคิดค่ะเพราะว่า จากที่อะไรหลายๆอย่างที่ประเทศเราไม่เคยมีพอดูต่างชาติแป๊บเดียวมีเลยมีได้ เราสามารถ สิ่งสักสิ่งหนึ่งที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยืดหยุ่นได้อาจารย์ไม่เขาบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะเคมีที่จะผลิตได้มันต้องรวมไปถึงนักวิศวกรนักฟิสิกส์หลายๆด้านที่มารวมกันถึงจะออกมาเป็นเทคโนโลยีหนึ่งตัวที่ออกมาได้อะค่ะมันเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันในสิ่งนี้ที่จะเกิดสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้อะค่ะ สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับ
รย์คือ วันนี้มีหนึ่งเรื่องมาถามกันเกี่ยวกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ที่ยืดได้มากอยากให้อาจารย์ช่วย บอกหน่อยว่า สิ่งสิ่งนี้มันคืออะไรกัน
อ๋อครับ ก็คือก่อนอื่นก็คงต้องบอกก่อนว่าให้เราคิดถึงอิเล็กทรอนิกส์แบบปกติก่อนว่ามันก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างชิปคอมพิวเตอร์ก็คือเป็นสิ่งที่ทำอยู่บนแผ่นที่เรียกว่าแผ่นซิลิคอนซึ่งเป็นสารกึ่งตัวนำแล้วทีนี้ไอตัวแผ่นซิลิคอนเนี่ยมันก็เป็นแผ่นที่เป็นของแข็งใช่ไหมครับ
อืมค่ะ ใช
มันก็มีความแข็งแล้วก็เปราะหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณไปงอมันมันก็จะหักได้ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้อุปกรณ์ทางไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ก็คือจะอยู่ในรูปของที่เป็นแผ่นแบนแบนเรียบๆใช่ไหมครับโดยส่วนมากที่คุณจะเห็นแต่ทีนี้เขาก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เขามีไอเดียว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะทำไออุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบนวัสดุที่สามารถที่จะโค้งงอได้หรือจนกระทั่งทำได้ไหมอุปกรณ์ที่สามารถที่จะยืดหดได้ทำนองนี้ครับก็คือเป็นที่มาที่เกิดขึ้น
่ ใช่ ใช่ อื ม อ๋อ ก็ถ้าถามว่ามันดีไหมถ้าเกิดมันเข้ามาในไทยหรือว่ามันอยู่ต่างชาติมันก็ดีนะสำหรับคนทั่วไปเพราะว่ามันทำให้สะดวกในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการที่เราเอามาติดเราวัดชีพจรได้เอามาติดเราวัดส่วนใดได้บางครั้งเราอาจจะป่วยขึ้นมาคนไข้อาจต้องการความรู้สึกดีๆติดสติกเกอร์ลายการ์ตูนวัด ลายสมองอะไรอย่างนี้ได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าหลายๆอย่างมันทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าตอนนี้สิ่งที่หลายคนอยากรู้กันแหละว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่คล้ายกับผิวหนังตอนนี้มันล้ำไปถึงไหนแล้วคะอาจารย์
ครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ล่าสุดเลยครับ คือจริงๆแล้วเป็นงานวิจัยที่เพิ่งมีการตีพิมพ์ที่อเมริกาเมื่อเดือนนี้เองแหละครับจริงๆก็คืออยู่ในเดือนนี้เอง
อ๋อ
ก็คือเขาแสดงว่าตอนนี้เขาสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีลักษณะทางกายภาพเหมือนกับผิวหนัง ซึ่งเมื่อเขาสร้างสิ่งนี้ได้ เมื่อมันมีคุณสมบัติเหมือนกับผิวหนัง เขาก็สามารถที่จะเอาไปแปะอยู่บนผิวหนังได้โดยที่เราไม่รู้สึกระแคะระคาย แล้วก็มันก็สามารถที่จะทำงานของมันไปโดยสะดวก
อืม
อย่างเช่น กรณีที่ว่าถ้าเกิดเราไปติดที่หน้าอกเราก็สามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้
อ๋อ
หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดเราไปติดอยู่ตรง เราสามารถที่จะมีอุปกรณ์ที่วัดเราได้โดยที่เราไม่รู้สึกระแคะระคาย รู้สึกเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย
อืม
มัน
อ๋อ
ก็จะเกิด เขาเรียกว่าอะไรเกิดการพัฒนาขึ้นมา
ใช
อีกขั้นหนึ่ง่อะครับ
อยากทราบว่ามันมาจากอะไรคะมันถึงมันทำจากอะไรปกติมันแค่โค้งงอแต่ทำไมตอนนี้มันกลายมาเป็นมันทำจากอะไรเอ่ยถึงมันถึงยืดหดได้
ครับ จริงๆ เริ่มแรกคือต้องบอกว่ามันโค้งงอยังไม่ได้ด้วยซ้ำมันแค่เป็นแผ่นวงจรไฟฟ้าที่อยู่บนแผ่นซิลิคอนเฉยๆ อย่างที่บอกว่าซิลิคอนคือสารกึ่งตัวนำก็คือเป็นตัวที่เขาเอาไปสร้างเป็นพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าทรานซิสเตอร์นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือทำยังไงมันถึงจะโค้งงอหรือว่ายืดหดได้ เขาก็พบว่าถ้าเกิดเขาทำให้ซิลิคอนมีขนาดที่บางลง
อืม บางลง
บางลง ซึ่งหลักการตรงนี้ผมว่ามันเป็นเนื้อเป็นหลักการง่าย ๆ แต่ว่า พอเขาคิดออกมาก็คิดว่าเออมันเขาไอเดียดีมาก ก็คือลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณมีแผ่นไม้หนาๆกับแผ่นไม้บางๆ
อืม
แผ่นไม้หนาๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเบนหรือหักงอได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดหักไม้มันก็หักไปเลยในขณะที่ถ้าเกิดเป็นแผ่นไม้บางๆ เราก็รู้ว่ามันสามารถที่จะงอได้
ใช
อันนี้เขาก็เลยลองทำแบบนี้กับซิลิคอน
่
เขาก็พบว่าถ้าเกิดเขาทำให้ซิลิคอนมีขนาดที่บางลง
อืม บางลง
บางลงในขนาดไหนก็คือในระดับที่เรียกว่าในระดับประมาณไมครอน หรือว่าเกือบจะอยู่ในระดับของนาโนเมตร ก็คือมีขนาดที่เล็กกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผมครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันบางในระดับนั้นนะมันจะเบนได้
อ๋อ
ถ้าเกิดเรามีแผ่นพลาสติกอยู่เรามีแผ่นยางอยู่เรายืดให้มันขยายจากนั้นเราเอาแผ่นซิลิคอนที่เรียบๆไปวางอยู่บนแผ่นพลาสติกนั้นแล้วพอเราปล่อยมือแล้วพอเราคลายความที่เรายืดออกมาเนี่ยพอตัวพลาสติกมันหดตัวมัน
ทับ ปล่อยลงมา
ก็จะเหมือนกับเป็นการดันในตัวแผ่นซิลิคอนให้หดไปด้วยซึ่ง
มันก็จะเป็นคลื่นขึ้นมา
มันก็จะเกิดเป็นรูปร่างเหมือนคลื่นซึ่งพอมันอยู่ในรูปร่างอันนั้นก็คือเราก็สามารถที่จะยืดมันใหม่ได้พอยืดมันก็จะไอตัวคลื่นมันก็จะกลายเป็นแผ่นเรียบพอเราปล่อยมันก็จะอยู่ในรูปของคลื่นอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นจุดแรกซึ่งมีการวิจัยตรงนี้ในปี
อืม ก็ยืดหดได้
2006 ก็คือประมาณ 5 ปีที่แล้วครับก็คือเขาใช้หลักการนี้ในการทำให้ซิลิคอนสามารถยืดหดได้
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็คือพัฒนาไปถึงที่อย่างที่บอกว่าทำไปถึงว่าให้มันมีลักษณะเหมือนกับผิวหนัง
ถ้าถามถึงความจำเป็นมันก็อาจจะจำเป็นในเรื่องที่อนาคตเราอาจจะมีเวลาที่จำกัดมากขึ้นมีเวลาที่เร่งรีบมากขึ้นชีวิตเราอาจจะใช้ชีวิตในเรื่องของการจำกัดเวลามากขึ้นมันอาจจะทำให้เราสะดวกมากขึ้นแต่ถ้าถามว่ามันไม่จำเป็นไหมทุกวันนี้เราไม่มีก็ไม่เห็นเป็นอะไร หนูก็เฉยๆว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ไม่ต้องมาแปะก็อาจจะไม่เป็นไรแต่อาจ จะสะดวกยิ่งขึ้นถ้าเกิดเรามีเทคโนโลยีหรือว่าวิทยาการนี้ขึ้นมา เขาเรียกว่าตอนนี้อย่างนอกไปแล้วแล้วความสำเร็จวิธีการนี้ภายในไทยเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่หรือว่ามันกำลังจะ
อืม
อาจารย์คาดว่ามันจะประสบความสำเร็จในไทยไหมหรือว่าจะมีการพัฒนาในไทยมากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ไหม
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นการพัฒนาในด้านนี้ที่ชัดเจนนะครับคือผมรู้ว่ามีการผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ก็คือยังเป็นการผลิตแบบดั้งเดิมที่ว่าทำเกี่ยวกับทำอยู่บนแผ่นซิลิคอนแบบปกติที่ว่า
ใช่ค่ะ
มันแข็งเกร็งมันหักงอไม่ได้ทำนองนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่คิดว่าในอนาคตคือเมื่อเทคโนโลยีมันแพร่หลายแล้วในที่สุดมันก็คงต้องมีการกระตือรือร้นในการทำพัฒนาใน
อีกไม่นาน
field นี้ออกมา
อาจารย์คาดว่าเทคโนโลยีหรือว่าวิทยาการเนี้ยจะก้าวเข้ามาในไทยอีกสักใช้ระยะเวลาอีกสักเท่าไหร่คะนานเท่าไหร่กัน
ผมคิดว่าถ้าเกิดตัวเทคโนโลยีนี้มันสามารถที่จะทำขึ้นมาได้จริงแล้วอย่างน้อยก็คือที่ต่างประเทศเขาเริ่มที่จะทำแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีออกมาแล้วจริงๆก็คงไม่นานนะครับคนไทยก็คงจะ นำเข้ามาแต่คิดว่าในที่สุดเราก็คงจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีนี้ด้วยตัวเองเช่นกัน
ใช
แต่อย่างตอนนี้ก็คือที่ผมได้ยินข่าวก็คือคิดว่าตอนนี้มันจะมีบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับตัววงจรไฟฟ้าที่ยืดหดได้เนี่ยครับเขาร่วมมือกับบริษัท
่ อ๋อ
Reebok ในการที่จะทำชุดกีฬาออกมาแบบใหม่
ชุดกีฬา
ที่จะสามารถในการวัดสภาวะของร่างกายเราตลอดเวลาที่เราใส่ได้
อาจารย์มีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการพอเพียงที่ตามที่แนวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กล่าวไว้ค่ะอาจารย์มีแนวทางอะไรบ้างในการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตค่ะ
ครับหลักๆผมคงคิดว่าเราก็อย่างที่บอกก็คือพอเพียงใช่ไหมครับเราก็ใช้ชีวิตแบบสมถะไม่ได้สมถะมากแต่หมายถึงว่าก็ใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้ฟุ่มเฟือยแต่ว่าหลักๆที่ผมคิดว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแบบอย่างก็คือในเรื่องที่ว่าท่านทำงานเพื่อประชาชน
ใช่
ใช่ไหมครับอย่างที่เราเห็นว่ามีพระราชกรณียกิจออกมามากมายอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราก็คืออยากจะดำเนินรอยตามหมายถึงว่าเราก็อยากที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมไทยช่วยเหลืออย่างเช่นตอนนี้เราก็สอนหนังสือก็คือพัฒนาองค์ความรู้ให้กับนิสิตให้กับนักเรียนคนไทยครับ
ใช่ถามหนูเป็นต้นแบบ บอกได้เลยว่าพระองค์ท่านเป็นต้นแบบในหลายๆเรื่อง การใช้ชีวิตทางด้านครอบครัวก็มีส่วน ในหลวงเป็นคนที่รักแม่มากซึ่งก็ทำให้หนูรู้สึกได้ว่า รักอะรู้สึกว่าความรักที่ในหลวงส่งต่อไม่ว่าจะเป็นกับแม่หรือว่ากับลูกก็ทำให้หนูแบบมีความรักที่อยากจะให้กับทุกคนเหมือนที่พระองค์ท่านให้กับทุกคน รวมไปถึงเขาเรียกว่าอะไรอะแนวทางในทางที่ท่านให้มาต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นท่านเองก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเหมือนที่อยากเหมือนที่หนูแบบพยายามใช้ชีวิตแบบพอเพียง ในทุกๆเรื่องค่ะเพราะว่าทุกสิ่งที่ท่านบอกมามันเป็นประโยชน์ต่อเรามากค่ะ ก็วันนี้ได้ความรู้มากๆสำหรับเรื่องเกี่ยวกับเคมีหรือว่าวิทยาการใหม่ๆซึ่งตัวหนูเองเป็นวัยรุ่นธรรมดาที่อาจจะบางครั้งอาจจะละเลยเรื่องแบบนี้ไปแต่พอได้รู้แล้วก็รู้สึกว่า ภาคภูมิใจอะที่มีวิทยาการแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณอาจารย์ที่มาให้ความรู้กับหนูในวันนี้ด้วย
ครับ
ถึงว่าจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็คาดว่าอีกไม่นานรออาจารย์ขอบคุณมากๆสำหรับความรู้ทั้งหมดในวันนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
ตอนเล็กๆเคยสงสัยว่าทำไมพ่อยอมอดทนทุกอย่างต้องเหนื่อยกว่าใครในบ้าน เดินจูงมือคอยสั่งสอนเป็นดวงดาวที่ส่องนำทางให้เรา จะสุขจะทุกข์เคียงข้าง ยังจำครั้งหนึ่งเคยถามถ้อยคำที่ตอบหนึ่งคำชัดเจนทุกอย่าง นั่นคือคำว่ารัก เพราะว่ารักจึงทำได้ทุกอย่างไม่คิดว่ามันลำบากแค่นี้ก็ยังไม่อาจเทียบเศษหนึ่งของพ่อหลวงที่ทรงห่วงชาวไทย